Royal Oak หากพูดถึงนาฬิกา Sport Luxury Audemars Piguet เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่นักสะสมนาฬิกานึกถึงเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bestseller Collection อย่าง Royal Oak เราจะมาดูและรีวิว Royal Oak หนึ่งในนาฬิกาที่ไม่ควรมองข้าม Royal Oak ที่จะนำมารีวิวในวันนี้ เป็นรุ่นคลาสสิก หนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอส ที เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก จึงทำให้นาฬิกามีมูลค่าที่สูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี ถ้ามองใน ห้า ปีที่ผ่านมา ราคาซื้อขาย Royal Oak ได้เพิ่มจาก สามแสนหกหมื่น ขึ้นมาถึง หกแสน ซึ่งหากคุณเป็นคนที่ต้องการซื้อนาฬิกาเพื่อเป็นทรัพย์สิน เป็นมรดกตกทอด หรือเพื่อการลงทุน Royal Oak ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แต่เพราะอะไรที่ทำให้ Royal Oak เป็นที่ต้องการของตลาดมากขนาดนี้ The Story โมเดลที่สำคัญที่สุดของแบรนด์ Royal Oak ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของแบรนด์ เพราะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เป็นยุคมืดที่นาฬิกากลไกไขลานต้องเผชิญหน้ากับนาฬิกาใส่ถ่านที่มีราคาถูกกว่าและแม่นยำกว่า หรือที่เรียกว่ายุค Quartz Crisis นั่นเอง ในยุคนั้น แบรนด์นาฬิกาหลากหลายแบรนด์ก็ล้มไม่เป็นท่าและต้องปิดตัวไป ส่วน Audemars Piguet เองก็ประสบปัญหาทางการเงินจากวิกฤตควอตซ์ทำให้ยอดขายตกลงไปอย่างมาก จึงพลิกเกมโดยการออก Royal Oak ที่แจ้งเกิดในฐานะนาฬิกา Sport Luxury เรือนแรกของโลก ซึ่งถือเป็นความแปลกใหม่ของวงการนาฬิกาเป็นอย่างมาก เนื่องจากก่อนหน้านั้น นาฬิกาจะถูกแบ่งเป็นสองประเภทอย่างชัดเจน คือนาฬิกาที่เน้นความสวยงามและความหรูหราอย่าง Dress Watch และนาฬิกาที่เน้นการใช้งานอย่าง Diver Watch และนาฬิกาโครโนกราฟ แต่ Audemars Piguet สามารถทำให้นาฬิกาสองแนวนี้มาอยู่รวมกันได้อย่างลงตัว ทำให้ Royal Oak กลายเป็นตำนานของวงการนาฬิกา และสามารถนำพา Audemars Piguet ให้พ้นรอด Quartz Crisis มาได้ สำหรับ Reference หนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ นี้ถูกเผยโฉมออกมาครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง และได้หยุดสายการผลิตไปแล้วนั้น ถูกพัฒนาต่อยอดมาจาก Reference หนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์ และเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่หันมาให้ความสนใจนาฬิกาที่ตัวเรือนใหญ่ขึ้น The Design จุดเปลี่ยนของ Audemars Piguet ในส่วนของการออกแบบนั้น Royal Oak จะโดดเด่นในเรื่องขอบหน้าปัดทรงแปดเหลี่ยม ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหมวกดำน้ำ ส่วนชื่อ Royal Oak ก็มาจากเรือรบอังกฤษ แปด ลำ การออกแบบ Royal Oak นั้นสำคัญมาก เพราะ เอ พี ในสมัยก่อนไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เรารู้จักในทุกวันนี้ เพราะ เอ พี สมัยนั้นจะทำนาฬิกา Dress Watch ที่เน้น Complication และความเรียบหรู Royal Oak ที่เป็น Sport Watch จึงเป็นการเดินทางบทใหม่สำหรับพวกเขา ไม่มีปรากฏความอ่อนช้อย ความโค้งมนบนตัวเรือนเลย มีแต่เส้นสายและมุมต่างๆ ที่คมชัด มีตัวน็อตอยู่นอกตัวเรือน แสดงถึงความ bold และ strong ที่กล้าจะออกจากกรอบเดิมๆของตัวเอง ทำให้ Royal Oak กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแปลกใหม่ และเป็นตัวแทนของ New Generation ที่ชอบความสปอร์ตและความหรู ส่วนด้านงาน Finishing ของ Royal Oak ก็ไม่ธรรมดา เพราะมีงานฝีมืออยู่ในระดับเดียวกับ Patek Philippe และ Vacheron Constantin ซึ่งมีมาตรฐานการเก็บงานที่เรียกว่า Haut de Gamme ซึ่งแปลว่าที่สุดของที่สุด Royal Oak จะมีหน้าต่างวันที่ซึ่งอยู่ตำแหน่ง สาม นาฬิกา โดยเลือกที่จะทำให้หน้าปัดดูเรียบง่าย และมีลูกเล่นบนหน้าปัดลายสี่เหลี่ยมที่เรียกว่า Grand Tapisserie ซึ่งจะทำให้มีมิติมากขึ้นเมื่อโดนแสงกระทบ นอกจากนี้ยังมีพรายน้ำที่เคลือบด้วยสารเรืองแสง ที่ทำให้ความสว่างตามเข็มและหลักชั่วโมง ทำให้อ่านเวลาได้ง่ายในที่มืด หลักชั่วโมงและเข็มนาฬิกาของ Royal Oak ทำมาจากทองคำขาว เป็นแบบ Baton Hand เป็นคำในภาษาฝรั่งเศส หมายถึงไม้เท้า ดังนั้นเข็มแบบนี้จะเป็นเส้นตรงยาวๆ และส่วนใหญ่จะถูกใช้ในนาฬิการะดับหรูที่เน้นความเรียบง่าย ส่วน Finishing บน Movement มีการขัดแต่งอย่างประณีต มาพร้อม Geneva Striping และมีการแกะสลักที่เป็นเอกลักษณ์บนตัว Rotor Weight ที่ทำมาจากทองคำ ยี่สิบสอง เค สำหรับสายนาฬิกา Royal Oak จะมีการขัดเงาและจบด้วย Brush Finish ใช้สายแบบ Integrated ที่เข้ารูปและกลมกลืนกับตัวเรือนได้อย่างไร้รอยต่อ เสมือนกับเรือนและสายเป็นหนึ่งเดียวกัน มาดูที่การใช้งานกันบ้าง ด้วยขนาดหน้าปัดที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐาน เป็นไซส์ที่เหมาะกับข้อมือผู้ชายทุกคน Movement ที่ใช้เป็น Caliber สามหนึ่งสองศูนย์ สามารถสำรองพลังงานได้ถึง หกสิบ ชั่วโมง มีจุดเด่นที่ความบาง โดยหน้าปัดสีดำจากทั้งหมด สาม สีที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้นั้น ให้ลุคที่ดูหรู สปอร์ต จึงหาโอกาสสวมใส่ได้อย่างค่อนข้างง่าย เพราะสามารถ match ลุคสบายๆ ใส่ไปทำงาน หรือใส่ไปงานที่เป็นกึ่งทางการก็ได้ ทั้งหมดนี้สะท้อนและมอบความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง ที่สื่อโดยเหลี่ยม มุม ตลอดจนเส้นสายของนาฬิกา และในขณะเดียวกันก็ให้ความภูมิฐาน หรูหรา ที่แฝงไว้ด้วยความทันสมัย ส่งผ่านจากความด้านดิบ และมันเงาของสายตัวนาฬิกา ตอกย้ำความเป็นหนึ่งในที่สุดของ Sport Luxury Watch อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น Royal Oak จึงเป็นตัวเลือกที่หลายคนให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวและความสำคัญของคอลเลกชันนี้ที่มีต่อ Audemars Piguet เอง ตลอดจนดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ ที่เจอรัลเจนตาถึงกลับกล่าวว่าเป็นหนึ่งใน masterpiece ของเขา หรือแม้แต่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นมา แต่ยังพอเข้าถึงได้นั้น Royal Oak หนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอส ที จึงเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจ และเหมาะกับการเป็นทรัพย์สินที่สามารถลงทุนได้ เราเชื่อว่าเหตุผลในการซื้อนาฬิกาของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เราจึงอยากให้ทุกคนซื้อนาฬิกาด้วยความมั่นใจ และ always invest in your passion ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช auction house ดอท ที เอช เราได้รวบรวมนาฬิกามือสองจากทั่วประเทศไว้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท auction house ดอท ซี โอ ดอท ที เอช